สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห สิทธิชัยโยสิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์พระมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปดังมือเปล่าเหมือนเจ้ามา อันยศราบหาไปไม่ได้แน่ คงเหลือแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชน ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็ได้พบเจอเจอญาติโยม อีกวันละหนึ่ง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้ไปร่วมงาน พระราชทานเพลิงศพของท่าน อดีตผอ.สนิทบุญยิ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เคยสอนหนังสืออาตมา และครอบครัวของท่านก็นับถือกันอาตมานั้นหลังจากท่านปลดเกษียณแล้ว ท่านก็เคยขับรถ มีภาระไป สำนักที่ชัยภูมิท่านผอ.เนี่ย ท่านอายุมากนะก็ยังเคยขับรถให้อาจารย์ มาอาสาขับให้ ลูกชายท่านก็รับราชการเป็น ตำรวจ อีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่สองจะเป็นผู้อำนวยการโรง โรงเรียนหรือผอ.โรงเรียนอยู่ที่สีคิ้ว ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ภรรยาของท่านก็นับถือกันนะอายุมากแล้วแหละ อาจารย์ก็เรียกภรรยาของท่านโยมพี่โยมพี่โยมพี่ติ๋มนะ นับถือกัน ก็ มีผู้คนไปมากมาย ท่านอาจารย์เศรษฐบุญยิ่งหรือท่านผอ.เศรษฐบุญยิ่งเป็นคุณครูที่ ตรงๆถ้าทำผิดนี่ท่านตีนะ แต่เอาไม้เรียวตีแต่ก็ตีไม่แรงหรอกแต่ก็ตี แต่ก็ มีความเอาใจใส่ดูแลเด็ก เป็นกันเอง หลังจากที่ท่านปลดเกษียณแล้วก็ทำงานให้กับ การกุศลส่วนรวมเป็นคนจิตใจดีงามมากก็มีผู้มาร่วมงานเราได้รับพระราชทานเพลิงศพในที่ตำบลโป่งตะลองหรืออำเภอปากช่องวัดโป่งตะลองเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่พระราชทานเพลิงศพแรกที่วัดนี้ก็คือโยมแม่อาตมาท่าน โยมแม่สมบูรณ์คนที่สองก็ได้แก่ท่านผอ.สนิท นั้นเราก็ต้องขอ ไว้ในความดี ศิษย์ก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทน นอกจาก ประพฤติตนเป็นคนดีของสังคม ของศาสนาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอุทิศตน แล้วก็ได้ไปร่วมงาน ก็ได้ไปร่วมทอดผ้า แล้วก็ร่วมในงานก็ เห็นแล้วก็ปิติแทนเจ้าภาพเพราะว่ามี คนที่รักนับถือท่านจำนวนมากนะพี่น้องประชาชนก็เป็นมาจำนวนเยอะมากนะ ในหลายรอบหลายปีที่งานศพ บ้านนอกมีคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้ ก็ต้องขอสดุดีขอไว้ความอาลัยที่ท่านจากไป แต่ท่านก็ทิ้งคุณงามความดี สั่งสอนอบรมลูกศิษย์จนได้ดิบได้ดี แม้แต่ลูกๆของท่านก็ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ต้องขอกล่าวถึงท่าน ในวันนี้ ที่ทำให้ลูกศิษย์อ่านออกเขียนได้ ท่านทั้งหลายอย่างที่อาตมาบอกไว้ว่า เวลาวาลีไม่เคยคอยใคร หรือว่าเวลาเราตายไปแล้วเราไม่ได้เอาอะไรไปได้เลย มีแต่ความดีความชั่ว ที่ติดตามเราไป ฉะนั้นกรรมมีผลต่อผู้อื่นไหมบางคนถาม เห็นนักปราชญ์เห็นนักเทศน์ เห็นผู้รู้ ผู้รู้มาก ผู้รู้ตีความหมายบอกว่าทำไม่ถึงทำให้กันไม่ได้หรอก อ่าพูดโดยความโวหารด้วยอาจจะพูด มันก็ใช่อยู่เมื่อเรากินอาหารเนี่ย จะให้คนอื่นอิ่มแบบเราคงเป็นไม่ได้ แต่ถ้าสำหรับในพุทธศาสนาแล้วนั้น ปัญหาอีกประการหนึ่งที่น่าพิจารณาคือความดีความชั่ว ความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์มีเฉพาะตน หรือคนอื่นอาจทำให้เราบริสุทธิ์หรือ ช่องหมอง ไม่ได้ ถ้าความดีความชั่วใครทำใครได้ความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องเฉพาะตน คนอื่นจะทำ ให้คนอื่นบริสุทธิ์นั้นไม่ได้แล้วไฉนเล่าเมื่อมารดา บิดาเป็นคนดีลูกหลานจึงได้รับเกียรติ ได้รับความยกย่องนับถือด้วยเมื่อมารดาบิดา ไม่ดีตระกูลไม่ดี เหตุไรบุตรธิดาและคนในตระกูลจึงต้องได้รับอัปยศไปด้วย หรือเมื่อมารดาเป็นคนมั่งมี หรือยากจนบุตรธิดาจะพลอยมั่งมีหรือยากจนไปด้วย ความไม่บริสุทธิ์ อาจป้ายสีกันได้ความบริสุทธิ์อาจ ประกาศยกให้กันได้ ถ้าเป็นดังที่ว่านี้ก็น่าจะขัดแย้งกับพุทธภาษิตที่ว่า สุทธิ อสุทธิ ปัจจตังนายา นายโยอยังวิ เศ วโสทะเย ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนคนอื่นทำให้คนอื่นบริสุทธิ์ไม่ได้ ขออธิบายความข้อนี้ต่อไปดังนี้ที่พุทธเจ้าตรัสว่าความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน ใครอื่นจะทำให้อีกคนหนึ่งให้บริสุทธิ์ไม่ได้นั้น หมายความว่าบุคคล ทำชั่วเองย่อมเศร้าหมองเอง ทำดีเองย่อมผ่องแผ้วเอง ทรงหมายถึงความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ชั้นในภายในความรู้สึกสำนึกของตนไม่ใช่ความ บริสุทธิ์ที่คนอื่นถือว่าบริสุทธิ์หรือ ความเศร้าหมองที่คนอื่นจะเข้าป้ายสีให้ สมมติว่าคนหนึ่ง ฆ่าคนตายแม้จะไม่มีใครรู้เห็น เขาผู้นั้นเชื่อว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ในข้อนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ได้ฆ่าใคร แต่หลักฐานภายนอก ผูกมัดเพราะถูกใส่ความ เขาต้องได้รับโทษทางกฎหมาย อย่างเช่นถูกจำคุกหรือถูกปรับคนทั้งหลายเห็นว่าเขาเป็น อาชญากรหรืออาชญากรรม แต่ในความเห็นจริงความเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นจริงกับปรากฏการณ์ภายนอกมิใช่จะตรงกันเสมอไป ในกรณีดังกล่าวจะเห็นว่าความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็น เรื่องเฉพาะตน จริง คนอื่นจะทำให้คนอื่นบริสุทธิ์หรือเศร้าหมองหาได้ไหม พุทธเจ้าเองก็เคยถูกใส่ความ เรื่องนางสุทรีและนางจิมาวิกา คนเชื่อไปก็มีมากแต่ความบริสุทธิ์ก็ยังเป็นของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ส่วนความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ในสายตาของคนทั้งหลายอื่นและ ในสายตาของศาลนั้น ไม่แน่เสมอไป คนผิดแท้ๆอาจ กลายเป็นคนบริสุทธิ์ได้ เมื่อหลักฐานที่ทำผิด ไม่เพียงพอ คนถูก คนบริสุทธิ์แท้ๆอาจกลายเป็นคนไม่บริสุทธิ์ก็ได้ ถ้าหลักฐาน ที่ผู้อื่นสร้างขึ้นมามากพอที่จะปรับปรำให้ เขาต้องเป็นคนผิดในสายตาของศาล เพราะศาลย่อมพิจารณาคดีตาม พยานหลักฐานทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย แล้วลงความเห็นไปตามหลักฐานนั้นคราวนี้ เรื่องความดีความชั่วหรือบุญบารมีที่บุคคลหนึ่งทำแล้ว ผลมาเกี่ยวเนื่องถึงอีกบุคคลหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เพราะชีวิตของคนเหล่านั้นเกี่ยวเนื่องถึงกันอย่างที่โบราณกล่าวว่า ปลา ข้องเดียวกันมันต้องเน่า เหม็นด้วยกันหรือ ของหอมมักทำให้เครื่องรองรับพลอยหอมไปด้วยเพื่อความแจ่มแจ้งในเรื่องนี้เราพิจารณากรรมต่างๆดังนี้หนึ่งกรรมส่วนบุคคลสองกรรมของครอบครัวสามกรรมของหมู่คณะหรือสังคมสี่กรรมของประเทศชาติห้ากรรมของโลก กรรมส่วนบุคคลนั้นใครทำคนนั้นได้รับผลเพียงคนเดียวคือเขาทำประโยชน์ส่วนตัวของเขาเช่นการศึกษาหาความรู้ใครทำคนนั้นก็ได้รับเฉพาะตนเขาศึกษาเล่าเรียนมามากเพียงคนมาเพียงคนเดียวจะให้ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้ไม่ศึกษาเล่าเรียนต่อเมื่อเขารู้แล้วนำความรู้มาสั่งสอนบอกเล่านั่นแหละคนอื่นจึงพลอยรู้ไปด้วยแต่ เมื่อกล่าวโดยอ้อมเขา ผู้ศึกษาสูง มีความรู้ดีใช้ความรู้นั้น ให้เป็นประโยชน์อยู่ในครอบครัวใดในหมู่คณะใด ครอบครัวนั้นหมู่คณะนั้นก็พอได้รับประโยชน์ไปด้วย ถ้าเขาใช้ความรู้ประกอบกรรมดี ถึงระดับชาติ ชาติก็พอได้รับเกียรติได้รับประโยชน์จากเขาไปด้วยเหมือนกัน บางทีเราทำประโยชน์ระดับโลกอย่างเช่นพระพุทธเจ้า และนักวิทยาศาสตร์บางคนเช่นหลุยส์พาสเตอร์ เป็นเป็น เป็นต้นโลกก็พอได้รับสิ่งดีงาม ประจำโลกเพราะอาศัยอัจฉริยะบุคคลเช่นนั้น นี้กล่าวในทางดีในทางชั่วทำนอง เดียวกันคน เดียวเดียวอาจทำให้โลกเดือดร้อนเช่นฮิตเลอร์ ผู้นำนาซี หรือเกิด หรือผู้นำโลกหลายคน ที่ สนับสนุนผู้ก่อการร้ายอย่างนี้เป็นต้น กรรมของครอบครัวนั้น คือคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันคนใดคนหนึ่งทำดีหรือชั่ว มั่งมีหรือยากจน ผลย่อมตกแก่ครอบครัวด้วยเช่นพ่อแม่ทำดีมีชื่อเสียง ลูกๆก็พลอยมีหน้ามีตาพ่อแม่ยากจนลูกๆก็พลอยลำบากไปด้วย อันนี้เห็นเรื่องนี้สำคัญ เช่นพ่อแม่บุคคลไหน เป็นคนทำประโยชน์เช่นเป็นนักกีฬาเป็นทหารเป็นตำรวจแม้กระทั่งเสียชีวิตไปแล้วเขาก็นำลูก ของบุคคลนั้น ไปรับราชการทหารตำรวจ หรือไปสมัครงานที่ใดที่พ่อแม่เป็นคนดีมีชื่อเสียงการันตีความประพฤติในวงตระกูลเขาก็รับเข้าทำงาน เช่นครอบครัวใดพ่อแม่ข้องเกี่ยวกับ สิ่งผิดกฎหมายค้ายาเสพติดหรือมีโทษ หรือพ่อแม่เคยกระทำตนไม่ดีก็ไปสมัครงานที่ใดคนก็จะไม่ค่อยรับเพราะถือว่าวงตระกูลไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น กรรมของหมู่คณะหรือสังคมหรือสถาบันก็ทำนองเดียวกัน มีความเกี่ยวเนื่องถึงกัน คนในหมู่คณะเดียวกันมีความสัมพันธ์กันทางชื่อเสียงเกียรติยศทำความดี หรือในกลุ่มนั้นเป็นกองรวมกลุ่มกันเป็นกองโจร เป็นเครือข่ายทำลายสร้างความชั่ว สร้างความปั่นป่วนสร้างความเดือดร้อนให้บุคคลอื่น กลุ่มกองโจรอย่างไม่ ต่างๆเช่นพวกไอซิส พวก วี อาร์ เอ็น พวกกลุ่มก่อการร้ายที่ทำลาย เบียดเบียนข่มเหงคนอื่นอันพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ เสื่อมและประยศในหมู่คณะนั้นตรงกันข้ามนักวิทยาศาสตร์หรือบุคคลที่ค้นคว้าวิจัยหรือเสียสละตนเอง เพื่อประโยชน์สู่ชาวโลก คนเหล่านี้ก็ได้รับการสรรเสริญอย่านึกว่าเราทำคนเดียว เราอยู่ในสถาบันใดสถาบันนั้นย่อมต้องพลอยเสียชื่อเสียงไปด้วย ส่วนกรรมของประเทศชาติ เป็นกรรมระดับชาติแม้บุคคลผู้เดียวทำก็อาจเป็นประโยชน์แก่ชาติทั้งชาติหรือเป็นภัยแก่ชาติได้ ยิ่งผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของชาติเช่นทูต ทำสิ่งใดลงไปย่อมหมายถึง การกระทำของชาติอีกผู้หนึ่ง คือผู้ซึ่งเป็นประมุขของชาติเช่นกับพระมหากษัตริย์หรือประธานาธิบดี ทำสิ่งใดลงไปย่อมกระทบกระเทือนถึงชาติเสมอ อาจให้คน รักชาตินั้นหรือเกลียดชังชาตินั้นก็ได้ อันหนึ่ง คนมากด้วยกันรวมกันเป็นประเทศชาติต่างคนต่างทำกรรม ชั่วกันมากบ้างน้อยบ้าง นานๆผลแห่งกรรมชั่วรวมกันเป็นกลุ่ม ก็จะแบ่งแยกเข่นฆ่าเบียดเบียนกันคนในชนชาติเดียวกันเช่นคนเวียดนาม เคยเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้แม้แต่ประเทศที่เราเห็นทุกวัน ต้องเข่นฆ่ากันมาร่วมเจ็ดสิบปีนั่นคือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ เมื่อคนในชาตินั้น ต่างนำความรู้สึกหรือความชิงชังเกลียดชังกัน แม้แต่คนเผ่าพันธุ์เดียวกันก็ต้องเข่นฆ่าเดือดร้อนกัน เนื่องจากมนุษย์ทำกรรมเหมือนเหมือนกัน ก็ไม่มีใครลงโทษใครได้ ผลแห่งกรรมรวมบันดาลให้ธรรมชาติลงโทษมนุษย์ เสียครั้งหนึ่งเช่นเกิดน้ำท่วม อย่างรุนแรงเกิดแผ่นดินไหว บ้านเรือนพังพินาศเสียหายมากมายเกิดไฟไหม้ อย่างเช่นแคลิฟอร์เนียอเมริกา เราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าอเมริกานี่เขาก็ขายอาวุธ ขายสนับสนุนกอง กำลังต่างๆในโลกนี้ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อหวังสู่ทรัพยากรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นี่ความเสียหายมากมายเดือดร้อนกันทั้งชาตินี่เป็นกรรมของชาติแม้นคนดีคนบริสุทธิ์ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยเฉพาะเป็นบุคคลในชาติ หลายชาติเดือดร้อนโลกก็เดือดร้อนคนในโลกวุ่นวายละสำละสายค่าครองชีพสูงทั่วโลก ประชาชน หาได้ไม่พอเลี้ยงชีพ หาความสงบสุขไม่ได้ นี่ก็คือกรรมของโลก ฉะนั้นการบริหารจัดการอันใดก็ตาม แม้แต่ เราเห็นสภาวะ ผู้นำบางประเทศมีไหวพริบปฏิภาณ มีความรอบรู้มีความบริสุทธิ์ก็นำพาโลกให้เจริญรุ่งเรือง ผู้นำหรือคณะรัฐบาลหรือข้าราชการที่คอร์รัปชัน โกงกิน ทำประโยชน์เพื่อพวกพ้องและสนองตอบให้ต่างชาติประเทศนั้นก็เดือดร้อนสุดท้ายก็ชิบหาย เกิดเป็นภัยวิบัติแก่คนในชาติ ฉะนั้นผลเสียอาจตกแก่ประเทศชาติครอบครัวสังคม ชาติและโลกไว้ด้วยไม่เพียงแต่คำนึงแต่ตนผู้เดียว กรรมบางอย่าง บิดาเป็นคนทำแต่บุตรเป็นผู้ได้รับ นี่เป็นเรื่องน่าพิศวงมากเช่นบิดาไปตัดมือลิง เพราะลิงได้ทำสิ่งมีค่าของตนเสียหายขณะนั้นภรรยาเขาได้ตั้งครรภ์เมื่อภรรยาคลอดบุตรปรากฏว่าบุตรของเขามือขาดมาแต่ในครรภ์ มือข้างเดียวกับมือลิงที่ถูกตัดเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์สายชีววิทยาอาจให้เหตุผลทางโรคบางอย่าง ของมารดาบิดาอันเป็นเหตุให้ลูกต้องเป็นอย่างนั้นแต่ความจริง ทั้งมารดาบิดาไม่ได้เป็น โรคอย่างที่หมอหรือนักวิทยาศาสตร์สงสัยนั้นเลย เรื่องนี้หลักกรรมและการเกิดใหม่ตอบ ว่าอย่างไร ตอบว่าถ้ามารดาบิดาไม่มีโรคประจำตัวอันเป็นเหตุให้เด็กเป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะกรรมที่พ่อไปตัดมือลิงด้วยความโกรธแค้น ทำไมพ่อทำผลร้ายจึงตกแก่ลูก ได้กล่าวไว้แต่ตอนต้นแล้วว่า นอกจากกรรมส่วนบุคคลแล้วยังมีกรรมของครอบครัวอีกด้วย พ่อทำความดีมีลาภมียศ ผลดีก็ตกถึงลูกได้ทำไม เมื่อพ่อทำไม่ดี ผลร้ายจะตกแก่ลูกบ้างไม่ได้ หลักกรรมและการเกิดใหม่มีทางอธิบายอยู่สองทางคือหนึ่ง กรรมได้จัดสรรให้วิญญาณ ซึ่งเคยทำกรรมอย่างเดียวกันกับบิดา ของเขาในชาตินี้มาเกิด คือเด็กคนนั้นอาจ เคยตัดมือลิงในชาติใดชาติหนึ่งในอดีตชาติมาแล้ว หรืออาจจะเคยตัดมือมนุษย์ มาก็ได้สองกรรมที่รุนแรง มากย่อมหาโอกาสให้ผลโดยเร็ว แต่ยังหาโอกาสไม่ได้ส่วนบุคคลผู้นั้น เป็นบิดา ไม่ได้จะไปลงโทษแก้แค้นเอาที่ลูกซึ่งดูเหมือนจะเป็นกรรม ทรมานจิตใจผู้เป็นบิดาอยู่มาก อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน อย่างนี้มีเรื่อง ที่เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ทีวี คือมีโยมท่านหนึ่ง อยู่ๆก็นึกอยากจะกิน ลิ้นงัว ก็ไปจับงัว ที่ว่าพรุ่งนี้จะฆ่านะครับ จะฆ่าพรุ่งนี้เพื่องานบุญ ตัวเองก็ได้ไปมัดงัวแล้วก็มัดปากงัวไว้ จังหวะที่ มีโอกาส ก็เอามีด ไปเฉือนลิ้นของงัว เสร็จแล้วก็เอาไปย่างไฟ แล้วก็มากินแก้มเหล้างัวก็เจ็บปวดฮะโดนตัดลิ้น เพราะยังไงตอนดึกๆนี่เขาก็จะฆ่างัวอยู่แล้วแต่ด้วยความทุกข์ทรมานกรรมที่เขาทำอันนี้ให้ผลเร็วมากนะโยม หลังจากที่ท่าน โยมท่านนี้แกได้ไปกิน เอาลิ้นงัวที่ปิ้งย่างที่ปาดสดๆเนี่ยไปกินแก้มเหล้าตรงตอนดึกตอนที่ว่าจะไปฆ่างัว โยมท่านนี้ก็มีเหตุที่ต้องเสียชีวิตนี่ท่านทั้งหลาย เจ็บปวดท้องอย่างรุนแรง ไปหาหมอ สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันบอกว่าเลือด ได้รับเชื้อ อะไรบางอย่างก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่นั้นท่านทั้งหลายต้องพิจารณาเอาเลยว่าหลักกรรม และการเกิดใหม่ตอบว่าอย่างไร ฉะนั้นท่านทั้งหลาย หนึ่งกรรมได้จัดสรรให้วิญญาณซึ่งเคยทำกรรม อย่างเดียวกับบิดามารดา ที่เขาได้เคยทำกรรมมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว เช่นเด็กคนนี้อาจจะเคยตัดมือลิงในชาติใดชาติหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเคยตัดมือมนุษย์ สองกรรมที่รุนแรงย่อมหาโอกาสให้ผลโดยเร็ว เช่นบางคนไปแอบไปฆ่าเขา สุดท้าย เมื่อไปฆ่าญาติพี่น้อง ของอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งทราบ ก็อาจเอาอาวุธมายิงอีกคนหนึ่งภายในทันทีหรือโจรปล้นหรือฆ่าบุคคลที่บริสุทธิ์เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจวิสามัญได้การลงโทษของกรรมแบบนี้เปรียบเหมือน คนผู้หนึ่งไปฆ่าบิดาอันเป็นที่รักของ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเด็กหนุ่มคนนั้นก็มีความพยายามอย่างรุนแรงเที่ยวตาม ผู้ฆ่าบิดาตนแต่อาจไม่หาพบได้ในเวลานั้นหรือบางครั้ง หาพบแล้วแต่บุคคลผู้นั้นกำลังอยู่ในสภาวะ แวดล้อมอารักขาของมิตรสหายมากมายเขาจึง ไม่สามารถฆ่าตอบได้จึงไปซุ่มอยู่ใกล้บ้านของบุคคลผู้ฆ่าบิดามารดาของตนเพื่อหาโอกาสเหมาะ เมื่อเห็นโอกาสเมื่อเห็นบุตรของผู้นั้นออกมาบางครั้ง ไม่ได้เป็นคนที่ฆ่าพ่อตนเอง เขาก็เห็นหาว่าเออมีโอกาสแล้วถึงไม่ได้ฆ่าบุคคลที่เคยฆ่าพ่อไอ้บุคคลนี้เป็นบุตร เขาอาจทำร้ายโดยง่ายและเป็นทางหนึ่งที่จะระบายความแค้นของตนได้ คลายลง จึงประหารเด็กคนนั้นเสีย ตามธรรมดาบุตรย่อมเป็นที่รักยิ่งของบิดามารดาเมื่อบุตรถูกประหารบิดาย่อมรู้สึกเสียใจปวดร้าวยิ่งกว่าตัวเองถูกฆ่าเสียอีกทำนองเดียวกัน คำที่บุคคลทำแล้วถ้าก่อความรุนแรงแสบเผ็ดให้แก่ผู้อื่นหรือสัตว์อื่นกรรมจะพยายามให้ผลอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สาหัส ทันตาเห็นหากยังไม่มีโอกาส ให้ผลแก่ผู้ทำโดยตรงเพราะกรรมดีคอย แวดล้อมอยู่ก็จะให้ผลแก่ครอบครัวเพื่อก่อความสะเทือนใจแก่บุคคลนั้น อันหนึ่งโดยธรรมดามารดาบิดาที่เห็นลูกคลอดมา มืออวัยวะไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบนั้นเป็นความปวดร้าวทรมานไปตลอดชีวิตคลอดมาแล้วตายเสียยังจะให้ ความเสียใจเพียงครั้งเดียวการลงโทษแห่งกรรมแบบนี้เป็นการลงโทษที่แสบเผ็ดมากผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วนั้น มีผลมากจำแนกแยกแยะ ขอให้ท่าน ผู้เจริญ โดยเฉพาะชาวพุทธได้ใช้วิจารณญาณศึกษาผลแห่งกรรมที่จะให้ผล ฉะนั้นท่านทั้งหลายในพุทธศาสนาไม่ได้ให้เชื่อทฤษฎีใดนอกจากกฎแห่งกรรมที่ พุทธองค์ได้ตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโกติสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมวันนี้ก็ถึงแก่เวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะบรรยายในเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรมฉะนั้นท่านทั้งหลายว่าพรุ่งนี้ก็จะไปพูดในเรื่องแนวทางว่ากรรมให้ผลของกรรมนั้นมันจะให้ผลอย่างไรมาตรฐานแห่งความดีความชั่ว อะไรคือมาตรฐาน วันนี้ก่อนจบรายการก็ต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียกไปรับที่เอื้อเฟื้อหนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง และส่งเสริมกายเผยแผ่สัจธรรมบำรุงพุทธศาสนา พอจบรายการอาตมาก็จะสวดแผ่เมตตาเพื่อสิริมงคลกับท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ห่วงเสตุมุมีประมาณยังมีส่วนบุญมนุยผลนันข้าข้าทำในการบันดล และได้กระทำนบุพการเราได้เป็นที่บิยสงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งอีกข้าได้ประสบพบพรานทั้งผู้ที่ข้ามีเคยพบเห็นทั้งเราเป็นกามิชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวรทั่วสัตว์ในบโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสีและมีคณะหนึ่งคันสีมีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดารก็ดูจากการเราได้ได้รู้กุศล ถ้าให้เรานั้นเองโมทนาบนันดุลบุญคายปีใหม่รู้พันโอมูเทวันนุกูลบการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณไรโมทนามีครานพระโมทนา ประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ ขอจงสรรพสัตว์นิราชาเวนชีเป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพระนิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนา ประชาทุกหมู่จงดีงามดูวิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจะสมบูรณ์บุญพาเจริญเจริญเจริญพร